ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่สอง มิถุนายนหกแปดเนาะ งวด วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา หนึ่งคู่เนาะหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับก็คือมานอย VIP นะครับมามาล่าง สี่สี่ นะครับส่วนตัวเลขที่ มีในตารางนะครับแต่ลุงตั่น ไม่ได้ดึงมาวางนี่ก็ มาสองคู่เนาะสองคู่สองนอยก็จะมีนอย เฉพาะกิจนี่มาล่างหนึ่งสามนะครับแล้วก็นอย ปกติมาบนสามเก้านะครับ ท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมนี่ก็อาจจะได้ สองคู่นี้ไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนงวดประจำวันที่ สองมิถุนายนหกแปดนะครับลักษณะของสูตรเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สองมิถุนายนหกแปดเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้ อ่าได้สี่เนาะ แถวที่สองก็ได้สี่เช่นกันนะครับ แถวที่สามเนี่ยเป็นหกเนาะแล้วก็แถวที่สี่เป็นหนึ่ง เนาะอ่าก็ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับสี่ สี่แล้วก็ห้านะครับทางนี้ก็จะเป็นสามเนาะ แถวที่สองก็เหมือนกันเนาะได้ห้าได้สามเนาะ อ่าแถวที่สาม หก หกแล้วก็เจ็ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นห้า เนาะแล้วก็แถวที่สี่ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองครับซึ่งเลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ งวดประจำวันที่สองมิถุนายนหกแปดนะครับ ลุงตั่นให้เด่น สี่ รองหกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบ สี่รูดสี่ ชอบหกรูดหกนะครับทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจาก ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่า ศูนย์เจ็ดเนาะ หนึ่งหก สามสาม สามเจ็ดเนาะ สี่สาม อ่า สี่สี่ สี่ห้า สี่หกเนาะ หกศูนย์ อ่าแล้วก็หกสองนะครับ อ่าก็ได้มา สิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะก็คือประมาณห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ เป็นคู่ คู่ซ้ายเนาะลักษณะนี้เนาะก็คือสามสามเนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่สองที่สามนะครับ เป็นคู่ ซ้ายไปขวาลักษณะนี้นะครับก็คือสามเจ็ดนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองนี่เป็นคู่ตรงกลางเนาะเยื้องไป ซ้ายนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือ สี่สามนะครับ ต่อมาเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองเดิมนะครับนะเป็นแถว เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องไปขวาลักษณะนี้ก็คือ สี่ห้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมาซ้ายลักษณะนี้นะครับก็คือหกศูนย์นะครับก็ได้มา ครบห้าคู่นะครับจากสิบคู่ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดประจำวันที่ สองมิถุนายนหกแปดเนาะลุงตั่นให้ สาม กับห้านะครับเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตร
นะครับนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของตัวเลข หรือว่าผลลัพธ์ในตารางเนาะตัวที่เหมือนกันนี่จะเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับผลลัพธ์ก็ได้ เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเลยเนาะ ได้สี่ นะครับทั้งสองแถวเลยนะครับ ก็ แถวที่สามนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะหลังจากวางตัวเลขแล้วก็สัมพันธ์กับแถวที่หนึ่งที่สองด้วยก็มีหลายคู่เนาะที่จะ สามารถจับคู่เบิ้ลได้เนาะ ซึ่งหลังจากที่ ลุงตั่นได้ทำการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะก็วางเบิ้ลไว้ประมาณ สองคู่เนาะก็จะมี อ่าสามสามแล้วก็สี่สี่เนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ